เป็นเป็นฉากหนึ่งในหนังเนี่ยแหละค่ะ เป็นฉากที่แบบว่ามาคลี่คลายคือมันมีสองฉาก ฉากต้นเรื่องเลย ก็คือฉากเริ่มต้นที่ทำให้เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้น แล้วก็ฉากแบบว่ามารีดหาความจริง ใช่ ก็จะเป็นฉากของ
อ๋อคือหมายถึงว่าเราดำเนินเรื่องทั้งหมดใช่ไหมคะเป็นตัวดำเนินเรื่อง
อะไรนะคะ ไม่ได้ถึงกับเป็นตัวดำเนินเรื่อง ตัวดำเนินเรื่องจะเป็นสี่ทรชนของเรา แต่ว่าป่านเนี่ยจะเป็นจุดกำเนิดที่ทำให้เรื่องราวมันเกิดขึ้น ใช่ เกิดจากแบบนี่แหละ หน้าที่การงานของเรานี่แหละค่ะ ภาพถ่ายใบเดียวของเราทำให้เรื่องราวมันแบบว่ากลับตาลปัตรไปหมดเลย
อืมความเข้มข้นของเรื่องนี้มันจะเป็นประมาณไหนยังไง
เข้มข้นนะคะ คือเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องจริงๆแล้วมันเป็นอารมณ์เหมือนตกกระไดพลอยโจร ถ้าเกิดเทียบเป็นเป็นแบบสำนวนก็น่าจะเป็นคำนี้ แต่ว่ามันค่อยๆเข้มข้นขึ้น เพราะว่า เรื่องราวมันมันแย่ลงสถานการณ์มันเลวร้ายลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยความที่สี่สี่ทรชนของเราอะค่ะ ด้วยความลุคเขาอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบมันง่ายกับการน่าเชื่อว่าเขาเป็นคนไม่ดีจริงๆอยู่แล้วด้วย
อืมอันนี้ถือว่าเป็นการ comeback เล่นหนังในรอบกี่ปี
หนังของป่านในรอบกี่ปี จริงๆป่านมีหนัง แต่ว่ามันอาจจะแบบทุกคนอาจจะแบบไม่ได้รู้จักกันมาก เพราะว่ามันเป็นหนังอินดี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ก็ไม่ได้ถือว่านานมากสี่ปีสามปีสี่ปีใช่ค่ะประมาณ
กลับมารอบนี้เคาะสนิมเยอะไหมคะ
อะไรนะคะ
กลับมารอบนี้เคาะสนิมเยอะไหม
เคาะสนิทไม่เยอะเท่าไหร่ ยังยังได้อยู่ยังได้อยู่ค่ะเพราะว่าป่านก็ไม่ได้หายจากงานงานแสดงไปตลอด คือตอนนี้ก็ยังทำงานอื่นๆอยู่ด้วยเป็นงานแสดงเหมือนกัน เพียงแต่ว่าก็ต้องจูนนิดนึงว่าอ๋ออันนี้หนังนะ อันนี้ซีรีส์นะอันนี้ละครนะใช่
อันนี้บทบาทคือความท้าทายของเรื่องคือการเป็นนักข่าวหรือว่าการบู๊หรือว่าอะไรคะ
ไม่ได้บูเลย
ไม่รู้เลย
ใช่สวยเขาเลยไม่ให้บู
แต่ว่าใจเราอยากบู๊
ฮะ
ใจเราอยากจะบู๊มาก
ใจนี่คือกระโดดตีลังกากับเอมสุดฤทธิ์เลยนะ
เออเออแต่ว่าเรื่องนี้มันท้าทายในแง่มุมไหนบ้าง
ก็นี่แหละค่ะ มันน่าจะเป็นเรื่องของอาชีพในหนัง คือป่านรับบทเป็นนักข่าวใช่ไหมมันก็จะมีความยากคือป่านใกล้ชิดกับพวกพี่ตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว แล้วก็เห็นกันเห็นนู่นนี่นั่นกัน แล้วมันก็จะมีเรื่องราวที่แบบว่า
อืม
ข้างในด้วยผู้ใหญ่อยากได้แบบนั้นด้วยประเด็นนี้ที่เราไม่อยากทำด้วยแต่ว่าเราก็ต้องทำเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราจะต้องทำอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
หลายๆอย่างก็คือว่า สิ่งที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็กอะวันนี้เราต้องแบบมาทำมันก็ยากแอบยากอยู่เหมือนกัน
อ่าฝากภาพยนตร์เลยค่ะ
อ่ะ
ก็สำหรับภาพยนตร์เรื่องสี่ทรชนคนอันตรายนะคะ อยากให้ติดตามกันเพราะว่าไม่ใช่แค่ป่านคนเดียว ยังมีนักแสดงอีกหลายหลายคนนอกจากสี่ทรชนของเราก็ยังมีพี่โจ๊กมีอาเชา มีพี่ดุมอะไรอย่างเงี้ยก็ แต่ละคนเป็นเป็นนักแสดงคุณภาพทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วทุกคนก็ตั้งใจมากๆเลยกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ก็อยากฝากให้ติดตามกันด้วยค่ะอ๋อพี่น้องด้วย
อืม
พี่น้องก็ตั้งใจกำกับเรื่องนี้มากๆด้วยเหมือนกันค่ะฝากด้วยค่ะ
อืมอ่ะเห็นช่วงนี้บอกว่าซื้อตัวนักมวยเก่ง มันเป็นโปรเจกต์หรือว่าอะไรยังไงคะ
ไม่เก่งตัวเดียว <laughs> ตัวเดียวค่ะ คนเดียวค่ะ เพชรโฟกัสค่ะ
อืม
ก็ตอนนี้ใช้ใช้ชื่อเพชรโฟกัส พี เค วออภิญญา
อืมอืม
เป็นไงมาไงเราถึงไปเข้าวงการมวยได้คะ
ใช่ ชอบ อืม เราชอบก่อนนะคะ ก็คือไปดูแล้วก็รู้สึกว่าชอบศิลปะป้องกันตัว เอ่อมวยไทยเป็นพิเศษนะคะ
อืม
แล้วก็เรียน แล้วหลังจากนั้นมาก็รู้สึกว่าแบบพอเราดูทุกๆวีคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แบบมีความชื่นชอบอยากจะซื้อมวยไว้สักคนหนึ่งเออ
อืม ความสนุกของการซื้อมวยมันอยู่ที่ตรงไหนคะพี่ปา
อะไรนะคะ
ความสนุกของการซื้อ
ก็มันมีหลายอย่างค่ะ หลายคนก็แบบไม่เหมือนกัน แต่อย่างของปันกับของวุฒิอะคือปันชอบจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าแบบโอเคน้องเขาแบบดูมีอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อ่า
ก็เลยอยากให้น้องเขาแบบว่าได้ได้โอกาสดีๆใช่
อืม
อยากจะเป็นโปรโมเตอร์ของ
เราจะ
เออ
สายป่านเลย
ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ ไม่ถึงขนาดนั้นก็คือว่าสนับสนุนน้องเขาดูแลน้องเขาแล้วก็ส่งน้องเขาซ้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีรายการก็ส่งน้องเขาไปแข่งขันไปขึ้นชก เราก็คอยเป็นกำลังใจเชียร์ใช่
อืม
แต่ว่าแบบนี้เราก็ดูแลน้องเขาตั้งแต่กระบวนการแต่ซ้อมตั้งแต่แข่งตั้งแต่
ใช่ก็อยู่อยู่ใกล้ๆกัน อยู่ในสายตาก็ดูอยู่ตลอดค่ะ
แบบนี้ในโอกาสมีแบบมีจะแบบพัฒนาแบบซื้อแบบหลายๆคน
ยังค่ะขอลองก่อนคือจริงๆแล้วอะค่ะไม่ไม่ได้ง่ายนะ
อืม
จริงๆทำมวยต้องใจรักมากๆจริงๆอะค่ะ
อืม
ก็นั่นแหละได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ถือว่าเป็นเรื่องใหม่มากสำหรับป่านกับวุฒิเลยใช่
อืม ตอนนี้คือเป้าหมายที่เราวาง
ทุกคนคะไฟไม่ได้ไหม้นะคะ ทีมงานเขาปล่อยสโมกมา
เหมือนในหนังเนาะ
<laughs> เหมือนในหนังค่ะ
เป้าหมายตอนนี้ของเราค่ะคืออะไรคะในการปั้นน้อง
ก็ไปให้ได้ไกลที่สุด เท่าที่น้องยังไปได้คือตอนนี้ค่ะโฟกัสยังอายุสิบเก้าเข้ายี่สิบเราก็รู้สึกว่าแบบน้องเขายังไปต่อได้อีกไกล
อืม อืม อืม
เลยก็อยากอยากให้น้องเขาประสบความสำเร็จในในอาชีพ อืม
อืมสิ่งที่น้องต้องพัฒนาในมุมมองของเราค่ะตอนนี้คืออะไรบ้าง
สิ่งที่พัฒนาคือจริงๆแล้วอะค่ะน้องเขาค่อนข้างเป็นมวยที่ดี แล้วก็เป็นมวยที่เก่งอยู่แล้ว
อืม
ก็อยู่ที่ประสบการณ์ของน้องเขาอืม
อืม
อันนี้ทุ่มทุ่ม
แล้วก็รายการชก ถ้ามีรายการชก
ทุ่มงบไปเท่าไหร่
ฮะ
ทุ่มงบไปเท่าไหร่
ไม่บอก
แต่ว่าค่าตัวแพงใช่ไหม
เจ็ดหลักแปดหลักหรือเปล่า
ไม่ถึงไม่ถึงหกค่ะหกหก
หกหลัก
หกกลางกลางค่ะกลางกลาง
อ่ากลางกลางห้าแสน
ใช่
up up
ประมาณนั้นประมาณนั้น
แต่ว่าก็ยังไม่ถึงขั้นแบบโอ้ยจะเป็นโปรโมเตอร์ใหญ่โต
ไม่ไม่ไม่ก็คือว่าอย่างที่ปันบอกว่าปั่นยินดีที่จะสนับสนุนน้องเขาตอนนี้ก็แบบเป็นรายบุคคลไปก่อนอย่างนี้มากกว่าค่ะ
อืม เรื่องนี้ทางคุณสามีก็สนับสนุนเราเต็มที่
เขานั่นแหละค่ะเป็นคนแบบอยาก
ผู้นำ
อยากทำเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบพอมาคุยกันปุ๊บแล้วเราชอบเหมือนกันทั้งคู่
อืม
นอกเหนือจากดำน้ำแล้วอะค่ะก็มีเรื่องมวยนี่แหละที่เราชอบทั้งคู่ก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็อาจจะถึงเวลาแล้วแล้วจริงๆแล้วอย่างที่ปันบอกว่าพอปันเห็นน้องเขาแล้วปันรู้สึกว่าแบบน้องเขาแบบมีโอกาสเนี่ยนะก็ดีใจเลยก็เลยแบบน่าสนใจ
อืม อืม
อืม
อ่ะอัปเดตแผนเรื่องลูกบ้างค่ะถ่ายไปแล้วอะไรไปแล้ว
ค่ะ
จะได้เลิก
ค่ะ ได้เลิกเมื่อไหร่ใช่ไหมคะเนี่ยดูปั่นทำอะไรหลายอย่างมากเลยยังไม่รู้
พร้อมหรือยัง
<laughs> ว่าจะพร้อมเมื่อไหร่คือ ก็น่าจะเป็นเรื่องของงานหลักๆเลยต้องดูคิวงานค่ะตอนนี้ปั่นเองก็ยังมีงานต่อเนื่อง
อืม
ยาวเลยน่าจะอีกสักแบบปีนึงเลยประมาณนั้นค่ะ
อันนี้คือ
ทางวุฒิเขาเองนะคะอยากอยากจะมีแล้วหรือยังหรือว่ายังปล่อย
อยาก
จอยให้เราได้ทำงาน
อยากมีจริงๆปั่นกับวุฒิอยากมีทั้งคู่อยากมีแล้วเลยแต่ว่าเนื่องจากโอกาสแล้วก็ระยะเวลาของงานนี่แหละที่มันยังแบบสมกึกสมกักอยู่นึกออกไหมมันก็เลยยังแบบอยากจะเคลียร์งานให้เสร็จด้วยอยากจะแบบให้แบบโล่งๆเลยเพราะว่าณตอนนั้นถ้าเราถ้าเรามีหรือว่าเราเรา
อ่าอ่า
คลอดแล้วจริงๆปั่นก็อยากจะทุ่มเวลาทั้งหมดให้เขาจริงๆ
คำว่าเคลียร์งานให้เสร็จคือเรามีเวลาไหมคะว่าช่วงนี้จะไม่รับงานล่วงหน้าในปีหน้าอะไรอย่างเงี้ย
พอทำงานตั้งแต่เด็กมันอดใจไม่ได้จริงๆ
อืม
นึกออกไหมแบบสมมติมีโปรเจกต์นึงที่แบบดีมากเลยแล้วเราอยากทำมากเลยอย่างเงี้ยพอติดต่อเข้ามาพอ
อืม
พอเรา plan ไปแล้วอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบ ด้วยวัยป่านยังไม่ได้แบบว่าจะต้องมีตอนนี้
อืม
ป่านแก่แล้วนะถ้าไม่มีปีนี้ป่านจะแก่กว่านี้พอมันลังเลชั่งใจได้อะส่วนใหญ่แล้วใจป่านก็จะเทไปทางงานมากกว่าเพราะเราทำงานแสดงมาตั้งแต่เด็กนึกออกไหมคะ
แสดงว่าเราก็อยากรับงาน
เรามีแผนในใจไหมล่ะ
รักงานสิรักงานมากเลยชอบงานแสดงอยู่ค่ะ
มีแผนในใจไหมคะว่าจะอีกปีสองปีที่จะแบบไม่รับงานแล้วเพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ได้ท้องง่าย
plan นะมีค่ะมีแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าทุกอย่างมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปขนาดไหน
ๆอืม
plan มันคือ plan จริงๆอ่ะมันสามารถแบบขยับได้ตลอดเวลาอยู่แล้ว
ป่าน ความเป็นแม่ของเรายังไงบ้าง
อืม
ทุกวันนี้หนูก็ดูเป็นแม่ตลอดเลย <laughs> ก็ มีมีมีคือป่านอ่ะเป็นคนชอบเด็กอยู่แล้วค่ะอืม
แต่อะไรมันคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราเปลี่ยนใจอยากมีลูกเพราะก่อนหน้านี้เราเคยเคยบอกว่าเราจะไม่มีลูก
แต่ว่าอายุ
อืม
อายุความเป็นผู้ใหญ่ผู้หญิงพออายุเยอะขึ้นไปเรื่อยๆอะค่ะมันก็จะแบบ เห็นตัวเองชัดขึ้นอืมในตอนวัยรุ่นเราอาจจะดูเกรี้ยวกราดเราอาจจะดูแบบบางคนก็ดูเป็นสาวปาร์ตี้บางคนก็ดูเป็นคนทำงานเก่งบางคนก็ดูขี้อายแต่พอวันหนึ่งที่แบบอายุเราสามสิบบวกบวกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราจะมองเห็นตัวเองชัดเจนขึ้น ก็เลยรู้สึกว่าณวันนี้ตอนนี้ปันอาจจะเห็นตัวเองค่อนข้างชัดประมาณนึงแล้วด้วย
แต่เราไม่ได้ซีเรียสเรื่องว่าเฮ้ยลูกเราต้องเกิดปีนี้นะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
หนูว่าไม่เลยแต่ที่บ้านนะแอบนิดนึง
อ๋อเพื่อที่ว่าปีนี้เป็นปีดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเกิดปีนี้มังกรใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
คนจีนไง ใช่ แต่แบบ ปีนี้เป็นปีดีแต่ถ้าเราไม่พร้อมมันก็ไม่ดีสำหรับเรานึกออก <laughs> ดีสำหรับอาม่าแต่อาจจะไม่ได้ดีสำหรับป่าน
แต่ว่าทางบ้านก็ลุ้นให้มีแล้ว
ใช่เขาก็รอตั้งแต่แต่งแล้วค่ะนี่มันก็ล่วงเลยมาห้าปีแล้ว
แต่ว่าถือว่าถ้ารออีกปีนึงก็ไม่น่าจะเป็นอะไร
<laughs> ใช่
ทั้งหมดทั้งมวลตอนนี้ก็คือยังอยู่ยังเป็นกระบวนการที่ยังหยุดพักอยู่
ยังหยุดพักอยู่ค่ะยังหยุดพัก
กลัวสามีจะคลั่งรักน้อยลงไหมคะถ้ามีลูก
เอออันนี้น่าคิด อันนี้น่าคิดแต่ว่า ป่านว่า ไม่น่าจะค่ะไม่น่าจะวุฒิน่ะกับป่านอะความสัมพันธ์ของเราคือเราเราค่อนข้างรักกันมากประมาณนึงอยู่แล้วเลยก็เลยรู้สึกว่าการที่มีลูกอะไม่ได้หมายความว่าเราหาคนอื่นมารักแทน
อืม
อืม
เราคือยิ่งเรารักกันและเรารักลูกของเราด้วย
อืม
มันก็จะยิ่งดีก็เลยคิดว่าเราสองคนน่าจะรักลูกเท่าๆกันแต่ความรักของเราก็ยังต้องคงอยู่ด้วย
อืม
พี่ป่านค่ะพี่ป่านเป็นคนที่มีจุดโฟกัสที่ชัดเจนมากถ้าสมมติว่ามีน้องเราก็จะทุ่มเทเวลาให้กับน้องอย่างเดียวเลยนะคะเรื่องงานก็จะพักไปเลย
ไม่ถึงกับพักหรอกปั่นว่าเพราะว่าอย่างที่บอกว่าป่านทำงานตั้งแต่สิบสาม สิบสี่อะค่ะวันหนึ่งถ้ามันมีงานให้ป่านทำอะ
อืม
ป่านก็ต้องชั่งใจแต่ว่างานนั้นจะต้องเป็นงานที่ทำให้ป่านได้ทำในสิ่งที่ป่านชอบกับได้ดูแลลูกที่ป่านรักไปพร้อมๆกัน
อืม อืม
อย่างที่ป่านบอกว่าพอป่านโตขึ้นอะมันน่าจะ manage หลายๆอย่างได้ทั้งเวลาส่วนตัวแล้วก็เวลาทำงาน
อ่า
และเดี๋ยวนี้มันก็เป็นเรื่องง่ายทุกคนก็เข้าใจว่าอ๋อป่านอาจจะเลิกดึกไม่ได้เพราะต้องกลับไปดูลูกหรือว่าช่วงนี้ลูกเปิดเทอมขอวีคแรกไปส่งลูกที่โรงเรียนคือมันน่าจะเข้าใจได้ทุกอย่างเลย
อืม อ่า อืม ก็แปลว่าถ้ามีน้องก็คือจะเลี้ยงเองกับสามีเลย
เลี้ยงเองค่ะเลี้ยงเองแน่นอนแต่ยังไม่มีเลยค่ะเดี๋ยวรอมีก่อนเดี๋ยวจะบอกน่าจะเลี้ยงเอง
ส่วนตัวเราอยากได้ผู้ชายผู้หญิงอ่า
ส่วนตัวป่านเคยอยากได้ผู้หญิง
อืม
ใช่ค่ะแต่ว่าพอจุดนึงผ่านมาก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วจะหญิงจะชายเราไม่ได้ติดเลย
อืม
ใช่เพราะว่าผู้ชายก็มีพอพอเรารู้ตัวเราวางแผนว่าเราจะมีใช่ไหมเราก็ปรึกษาเพื่อนว่าหญิงชายยังไงแล้วเราก็ได้ได้ได้ข้อมูลมาว่าจริงๆแล้วหญิงชายอ่ะมีข้อดีและข้อเสียต่างกัน พอถึงจุดเนี้ยพอมาถามตัวเองตัวเองก็เลยไม่ได้ซีเรียสว่าจะหญิงจะชายใครก็ได้เพศอะไรก็ได้
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ